หนูเป็นนางฟ้าค่ะ หนูเป็นนางฟ้าค่ะ
ฉันคือนางฟ้าค่ะ หนูเป็นนางฟ้าค่ะ
ผมเป็นนางฟ้าครับ
ผมเป็นนางฟ้าครับ
พวกเราคือทีมนางฟ้าค่ะ
ยาเสพติดก็คือยาบ้านะครับระบาดรุนแรงมากนะครับมาตั้งแต่ปี 40 นะ ตัดตอนก็แล้วนะครับตัดตอนก็แล้ว2รายนะครับมันก็เบาไป ชั่วพักชั่วครู่นะครับเหนื่อยครับเพราะว่า4 ปีมาเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ได้อยู่บ้านเลยฮะตอนนี้น้ำกำลังเข้า ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะไม่เอาแล้ว ท่านสารวัตรใหญ่ แล้วก็ผอ.รพ.ต.มาจุ่มหัวคุยกันปรึกษากันว่า มันไม่ไหวแล้ว
โอ้โหนึกว่าสาวที่ไหนกำลังซ้อมๆอยู่ อันนี้เป็นภารกิจเดี๋ยวเราจะคุย
ผมรับผิดชอบเรื่องการปราบปรามบนพื้นที่สีแดง ผมก็ถูกคาดหวังตลอดว่า ทำไมจับไม่หมดสักที
ก็คือหมู่ที่2บ้านหนองบัวเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงของจังหวัดสุโขทัยต้องเร่งรีบในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยด่วน เป็นเขตรับผิดชอบของท่านกำนันนรินทร์จิตพินิจ
ถือว่าเยอะมากนะครับหมู่2ผู้ค้านี่20 กว่ารายนะครับผู้เสพไม่ต่ำ100ถือว่าครึ่งบ้านค่อนบ้านไปนะแล้วประชากรก็เยอะ นะครับ541 ครัวเรือน 2,000 กว่าคนมันจะเป็นเขาเรียกว่า พื้นที่เปิด ติดต่อได้อาณาเขตต่างๆเยอะแยะมากมายครับหลายจังหวัด พิษณุโลกบางระกำกำแพง อำเภอคีรีมาศไปได้หมดเลยครับ มันจึงยากแล้วก็ในการจับกุม แล้วก็เป็นที่สำคัญคือเป็นแหล่งพักยาที่จุดใหญ่ที่สุดนะครับ
ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย ก็มาปรึกษาว่า เขาก็อยากให้ปัญหาเขาหมดไป
ตอนแรกนะเขาก็คือว่าให้ผู้ใหญ่บ้านคิดค้นมาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเอาไปเข้าค่ายภาครัฐไปทำค่ายพอค่ายเสร็จก็ตามเป็นสาธารณสุขซึ่งโยนงานกันมาซึ่งเราไม่ตั้งหลัก
เขาให้โควต้ามาแค่5เอาปีนี้ อำเภอทำจบ ส่งยอดไป5เหลือไอ้เกือบ100อยู่ในหมู่บ้าน จบค่ายออกมาปุ๊บ ไอ้5กลับมา เจอไอ้เกือบ100จบ
เป็นงานฝากขาดแคลนวิทยากร ทำให้กระบวนการค่ายเนี่ย ที่จะทำกระบวนการ เกี่ยวกับเด็กเนี่ยไม่ครบกระบวนการ
เข้าค่ายไปเป็นศูนย์รวมแข้งกลับออกมาเคยเสพกลายเป็นผู้ขาย กระทรวงมหาดไทยเนี่ย ได้เอาไปเข้าค่ายได้แล้วพอโยนมาเป็นกระทรวงสาธารณสุขมีรายชื่อมาเลยว่ารพ.สต.ต้องตาม ผู้เสพที่ผ่านค่ายมาอย่างนี้อย่างนี้ก็จะเกิดปัญหาว่าจะทำยังไงแล้วผู้เสพเป็นใครบ้านอยู่ตรงไหนแล้วมันอันตรายเสี่ยงใครจะรับผิดชอบคือมันมีข้อขัดแย้ง
ผมเคยถามชาวบ้านว่า ถ้าเจอคนติดยาเสพติดคนหนึ่ง คิดว่าจะทำยังไง จับสิครับ จับไปดำเนินคดีเอาไปอยู่ในเรือนจำเมื่อวานลูกคนนี้ เราให้ตังมันกินหนมยังกอดมันอยู่เลย พอกฎหมายมาบอกว่า มันคืออาชญากรเนี่ย เอาเขาออกจากชุมชนเลย แล้วก็ไม่อยากยุ่งเลย วันนี้ เอาเขาอยู่ในชุมชนได้ไหมเอามากอดเหมือนเดิมแล้วดูที่ว่าเขามีปัญหาอะไร
คือว่าเราจับไปก็เดี๋ยวก็ออกมามันก็มีค่าเท่านั้นนะฮะ เอาคนเข้าไปในคุก เอาไปจนล้นเอาไปจนเต็มออกมาก็กลับมาค้าอีก จับไปจับมากลับไปกลับมาอยู่เนี้ยครับวงเวียนมันไม่มีที่สิ้นสุด จับแล้วคือปล่อยเลยกลับมาก็ออกมาคืนหมู่บ้านปกติคือไม่มีใครดูเขาฮะ
ยังมีความรู้สึกนึกคิดว่า คนกลุ่มนี้ กฎหมายระบุว่าต้องทำแบบนี้ต้องเอาออกไป วันนี้เราบอกว่าต้องเอาเข้ามาก่อน
เราก็เรียกทุกคนนะครับกรรมการหมู่บ้านอสม.ผู้ช่วยต่างๆครับแต่ละฝ่ายคุ้มบ้าน เรียกมาคุยกันเลยครับว่าใครมีปัญหาอะไรมีข้อเสนอยังไงอะไรยังไงเราทำยังไงกันดีแก้ไขกับลูกหลานของเรา
จะต้องทำชุมชนบำบัดเนี่ย ซึ่งบำบัดโดยชุมชนเกิดขึ้นให้ได้
เป็นอสม.แล้วก็ เป็นอาสาอยู่แล้วก็เลยมาช่วยวัดความดัน
มีคนรู้จักไหมครับ
มีรู้จักกันทุกคนแหละคนไข้รู้จักกันทุกคนอ๋อเขาจะไปเช็คปอดเขาไปเช็คปอดแล้วก็จะไปตรวจ เยี่ยวอะไรตรงนั้นตรวจปัสสาวะ
ประเมินสมรรถภาพของปอดของผู้ติดยาเสพติดที่มาเข้าค่ายของเราปอดก็จะไม่ดีอะค่ะจะเสีย ถ้าเป่าลูกโป่งไม่แตกก็ต้องมีการฟื้นฟูสมรรถภาพปอด ค่ะก็ต้องบำบัดเนาะบำบัดให้หยุดยาเสพติด นะคะถ้าเขาเลิกยาเสพติดได้ปอดก็จะฟื้นฟูได้เหมือนเดิม
การทรงตัวนะคะเป็นปิงปองที่เราเอามาใช้เป็นแบบทดสอบของผู้เข้าค่ายว่า เขาสามารถที่จะคีบลูกปิงปองได้ไหม ถ้าเกิดคนที่เสพมาหนักมากพอแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะคีบลูกปิงปองได้ทั้งหมดเราก็จะมีเวลาให้เขาโดยประมาณ2 นาทีค่ะ
ตรงนี้ก็คือจุดตรวจปัสสาวะนะครับโดยใช้ น้ำยาใช้แผ่นตรวจปัสสาวะนะครับ เพื่อหาสารเสพติดก็คือเมทแอมเฟตามีน ในปัสสาวะตรวจทั้งหมดเนี่ย50 รายเนี่ย มีที่ตรวจพบสารเสพติดก็คือเมทแอมเฟตามีนในปัสสาวะเนี่ยมี17 รายนะครับทั้งหมด17 รายก็ถือว่า เทียบก็ ถือว่าเยอะนะ
สิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะทำยังไงกันดีว่าเราจะเข้าถึงกลุ่มคนตรงนี้เราลงไปหาเขาแล้วว่า เขาเห็นเราไม่ไปแบบเอาลูกหลานเข้ามาประจานแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไปช่วย เราก็ใช้ทีมอสม.แล้วก็ผู้นำกรรมการหมู่บ้านนะครับ ทุกคนร่วมกัน ก็ใช้ชื่อว่าทีมนางฟ้าดีที่สุดเลยครับมาคัดกันแล้ว
คนนี้ครูให้ ใคร ไข่ผ้าไหมไข่กันกับ โอ้โหตบมือให้อสมครับ
ออกไปเป็นกลุ่มอะค่ะ ไปบอกเขาว่า <laughs> แบบเรารู้ว่าเขาเสพเขาอะไรเงี้ยก็ลงไปบอกเขาว่า ไงเดีย
คิดว่า คงทำยาก แต่พอเข้าไปจริงๆอ่ะเขาก็ ให้ความร่วมมือดี ตอนแรกก็คิดว่าเขาคงไม่มากับเราอะไรประมาณเนี้ย
ก็เขามีอาการแบบ เสพตลอดอ่ะมีอาการเสพเรื่อยเสพแบบ เขาจะขี่รถมอไซค์ไม่ยั้งถ้าเขาเสพเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยเราจะรู้อาการเขาเลยค่ะไปบอกเขาไปเคาะประตู บอกเขานะว่ามีรายชื่อมานะให้มาร่วมเข้าค่าย เขามีการ แบบเข้าค่ายกิจกรรมให้ทำ12 คืน13 วัน จะมาได้ไหมสมัครใจมาไหมเขาบอกสมัครใจมาอะไรเงี้ย
อยากให้เขาเลิกอะ เราเป็นจิตอาสาแล้วเราก็ต้องพยายาม ในเมื่อเรามา จุดนี้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้อะเราเป็นจิตอาสา อยากให้เขาเลิกเสพอะไรประมาณนี้อยากให้เขาเลิกให้ได้
ด้วยจุดประกายของทีมนางฟ้าก็คือเรามุ่งประเด็นว่า เราจะไม่ใช้ระบบของการบังคับหรือเป็นการบุกรุกหรือเป็นการคุกคามเขาเราจะใช้วิธีของนางฟ้าก็คือการช่วยเหลือการให้โอกาสการให้อภัยการอ่อนโยนอ่อนหวานตรงนี้เป็นจุดประกายเพราะว่ามันเป็นสื่อแสดงออกให้กับครอบครัวหรือชุมชนได้มองออกว่านางฟ้ามีแต่ให้แล้วนางฟ้าจะไม่มีที่จะทำลาย
เราเอาหลักการชุมชนบำบัด เข้ามาใช้ในการจัดทำค่ายนะครับ ก็คือการมีส่วนร่วมของชุมชน ค่ายธรรมดาปกติ เราก็จะนำคนจากชุมชน แต่ละชุมชนเข้าไปออกนอกชุมชนไป เข้าค่าย แต่ในขณะที่ชุมชนเขาไม่รับทราบบางครั้งในชุมชนก็อาจจะมีปัญหายาเสพติดตกค้างอยู่ และเราไม่ได้ปรับระบบชุมชนให้สามารถรองรับคนจากค่าย เพราะนั้น เวลาคนออกมาจากค่าย โอกาสที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว โอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องยาเสพติด อีกครั้งก็จะมีสูง คนที่เข้าค่ายส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ไม่สมัครใจ แต่ค่ายหางตลาดก็คือสอบถามความสมัครใจของคนในชุมชนนะครับ ว่าใครต้องการที่จะมา บำบัดรักษารู้ว่าตัวเองมีปัญหา เวลาเราไปเอาคนติดยาเสพติดมา คนที่จะต่อต้าน คนที่จะ ไม่ให้ความร่วมมือก็คือคนในครอบครัวเขา เพราะทุกคนจะมองว่าลูกหลานตัวเองเป็นคนดี
คำว่าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย เขาเข้ามาแรกๆเนี่ย กระบวนการเรายังไม่ใส่กระบวนการมากเพราะว่าเขายังตื่นอยู่ เป็นเรื่องของการ สร้างสัมพันธภาพให้ดีก่อน หลังจากนั้นเนี่ยจะให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และโรคที่เกี่ยวข้องกับเขา ยกตัวอย่างเช่นสมองติดยา ถ้าวิทยากรเราสามารถกระตุ้นแล้วก็ถ่ายทอดให้เขารับรู้ว่า สมองติดยาเป็นอย่างไรเนี่ย เขามีตัวกระตุ้นเนี่ยที่เป็นสมองติดยามาติดยาเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ละคนก็จะมีตัวกระตุ้นที่ต่างกันการปฏิเสธ ในตัวกระตุ้นตัวนี้จะจัดการตัวกระตุ้นยังไง เขาค้นพบตัวเองได้ทุกอย่างแล้วเริ่มสอนเขาว่าเขาจะต้องกลับไปอยู่ชุมชนเนี่ย เขาจะต้อง ไปเจอปัญหาอะไรเขาจะต้องปรับตัวยังไงเขาต้องยืนอยู่ให้ได้อย่างไร
ติดเพื่อนเพื่อน พาไปเสพมั่งอะไรมั่งเฮ้ยลองดิอะไรเงี้ย ผมก็เลย มันเป็นไงก็อยากลอง ก็เลย ได้ติดเพื่อนติดยามา ก่อนได้บวชผมก็เลิกบิสเนส เขาบอกว่า มาช่วยกัน มาทำอะไรเงี้ย มาเข้าค่ายมายังไงเขา มาให้มาปลดล็อกแบบตรงนี้ออกไปอสม.นี่ก็ เราก็ไม่ได้โกรธได้เคืองอะไรเขาเพราะเราได้ฟังอะไรหลายๆอย่างเขา เล่าให้เราฟังแล้วก็พอเข้าใจดีใจครับดีใจ ที่ว่าเขามาสอนเราเหมือน มาอบรมเราให้เราเข้าใจขึ้น เราบรรเทาที่ว่า ไม่ต้องไปเสพยาไม่ต้องอะไร ก็ขอขอบคุณเขาจริง
แยกไป นะดูมือ
ตอนเด็กๆเขาก็ที่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะก็ไปขายไฟอยู่ที่ลำพูนตอน
เขาเหมือนมาให้กำลังใจถึงลูกจะผิดยังไงก็เขาก็เป็นกำลังใจให้ผมก็ดีใจครับ
สบายใจดีว่าลูกเราได้มาเข้าค่ายแล้วว่าเขาจะได้ไม่ต้องคิดมากนะ จ้ะ
อยากจะพูดกับแม่นะครับว่าที่ผมเคยได้ทำผิดมา ที่เคยก้าวร้าวที่เคยเสพยามาเนี่ยผมก็อยากจะ ขอโทษขออภัยเขา ก็อยากให้แม่สบายใจขึ้นที่ผมจะทำให้ตรงนี้ให้มัน ผ่านพ้นไปได้ดีครับ
ญาติลูกหลานพี่น้องน้อง ลูกเยอะแยะหมดครับที่ติดยากัน เราจึงรวมพลังกันได้ดีที่สุดเลยครับคืออย่างนี้ครับ
น้องของผมจะแท้เลย3 คน คือเสพยาติดยาอยู่เลยน้องชายแท้ๆเลยนะก็ตรงนี้มันเกิดแรงบันดาลใจเลย ทำยังไงให้น้องผมนี่หลุดจากตรงนี้ได้ถ้าถามว่าผมรังเกียจน้องผมไหมไม่ได้เกลียดเลย แต่ก่อนมาแล้วกันนะมีโควต้าของอำเภอของจังหวัดเนาะให้คนเอาผู้เสพผู้ค้าผู้ขายไปเข้าค่ายนี่แน่ ไม่ได้ตัวจริงไปหรอก ไม่ได้ตัวจริงหรอก ไปที่ไป500ไปอยู่2 วัน ไปพันไปให้4 วัน เป็นแบบนี้ ทั่วประเทศผมว่านะผมนี่ผมคิดนะคนที่เสพตัวจริงมันไม่ไปครับ แต่จะได้ตรงนี้ปุ๊บตัวจริงทั้งนั้น
จะต้องทำงานเชิงบุญ แล้วมองคนกลุ่มนี้ เขากำลังจะตกนรกอยู่เนี่ย เราเป็นนางฟ้าที่จะดึงเขามาจากขุมนรกเนี่ยขึ้นมาสวรรค์ได้ไหม
อยากให้เขามีอนาคต พวกลูกเมียเขาก็มาให้กำลังใจนะคะ นะเขามานั่งดูเห็นไหมคะ ข้างๆอะค่ะ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ปลื้มใจ อยากจะพูดว่าไม่ต้องฟ้องพ่อแล้ว
อยากให้เข้าร่วมกิจกรรมจนถึงวันสุดท้ายอะค่ะ ให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้เพื่อวัน ที่ดีที่สุดในวันข้างหน้าค่ะ
ดูแลทั้งปีเลยค่ะ เพราะเราเป็นอสม.อยู่แล้ว เราก็ต้องมาวัดความดันให้เขามั่ง เช็คว่า เป็นยังไงมาอยู่นี้แล้ว อะไรจะเอาอีกไหมลองอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องตามเขาตลอดค่ะถ้าไม่ยอมรับเราก็ต้องลองดูค่ะ อย่างมีงานวัด เราก็ต้องเอามาช่วยแบบอย่างขายของอย่างลอยกระทงเราก็เอาลงมา เราก็อยากให้หมู่บ้านยอมรับเขาแต่ส่วนมากเขาไม่ได้หมู่บ้านเขาก็ไม่ได้รังเกียจนะเพราะว่าเขาเป็นคนหาปลาค่ะเขาไม่ได้เป็นคน มาแอบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนมากไม่ได้กินเยอะอะค่ะ
มีการตรวจเยี่ยมและมีการฝึกอาชีพเหมือนกัน มีการฝึกอาชีพและการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจไม่ใช่ว่าที่ทอดทิ้งเขาตลอดนะ เอามาร่วมทำกิจกรรมในหมู่บ้านเช่นการแข่งกีฬายังอสมจะมีกีฬาอสมมีอบตมีของหมอแหละเอาผู้กลุ่มผู้เสพตรงนี้นี่มาร่วมกิจกรรมตลอดเลยแม้แต่จะการไปปลูกต้นไม้ เขามีความสนุกสนานเอาผู้เสพผู้ค้าผู้เกี่ยวข้องนี่ไปเป็นอาสาสมัครอีกหลายๆคน เช่นเป็นตำรวจบ้านเป็นอะไรบ้างเหมือนไม่คอยดูแลตัวเอง
คดีเขาไม่ได้จับเขาไม่ได้มาคุมไม่ได้มาอะไรเลย เขาแบบว่า ถอยกันคนละก้าว
ถ้าเราคิดจะปราบอย่างเดียว เราก็จะเหนื่อยเรื่องการปราบทั้งปีทั้งชาติ แต่วันนี้ สิ่งที่ทำสำเร็จเนี่ยแล้วก็หายเหนื่อยแล้วก็ทำงานน้อยลงเนี่ยเพราะว่า เราเอาทุกฝ่ายเนี่ยมาร่วมกัน แก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นทางเลย ต้องมาแก้ชิป ในสมองที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเนี่ยว่าปราบปรามปราบปรามปราบปรามเนี่ย จะต้องมาแก้ชิป ป้องกันป้องกันป้องกันบำบัดบำบัดบำบัดปราบปรามปราบปรามปราบปราม
การทำงานของทีมนางฟ้าของเราเนี่ย เราไม่ได้ทำในเชิงลบมันเป็นเชิงบวกเชิงบุญทั้งนั้นนะครับนี่คือประเด็น ที่ทำให้ ไม่มีใครที่จะต้องทำร้ายเราอะไรเรา
มีกำนันเป็นลูกพี่เขาก็ไปกับทีมกำนันเขาก็จะเฮฮาของทางน้องๆตำรวจก็ไปแต่สิ่งสำคัญที่สุดนางฟ้าเราจะไปก็เหมือนนะคะเราจะถอดยศถอดศักดิ์ทั้งหมดจะไม่มีใครเป็นตำรวจไม่มีใครเป็นทหารไม่มีใครเป็นอสมไม่มีใครเป็นหมอ ในขณะที่เราทำงานเราเป็นคนทีมทำงานเป็นนางฟ้า พี่เป็นนางฟ้าค่ะ
ถ้าทีมนางฟ้าเนี่ยอยู่ในบ้าน เห็นว่าใครกำลังจะตกนรก เห็นดีกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วถ้านางฟ้า ช่วยคว้ามาเนี่ยดึงไม่ไหวเนี่ยเรียกผมมาช่วยดึงเนี่ยรับรองคนคนนั้นหลุด จากนรกแน่นอน ผมเป็นนางฟ้าครับ
มีความสุข ทั้งพ่อทั้งแม่เลย ไปบ้านปุ๊บ หุงข้าวต้มแกงนี่แหละ เรียกคนนั้นมาเอามาแกงไปนะเอาต้มไปนะแม่ร้องไห้เลยนะลูกที่ตอนนั้นแม่ร้องมากแม่ร้องมากเลยเอาลูกไปเข้าค่ายได้แล้ว ผมเป็นนางฟ้าครับ
ป้าเป็นนางฟ้าค่ะ